สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ podcast ของครูออนจากเพจ On Art Book นะคะ เพจเกี่ยวกับการวาดรูปเพื่อให้การวาดการลงสีของเราดีขึ้น และครูจะคอยช่วยให้นักเรียนได้ความรู้สึกของความภาคภูมิใจและกล้าที่จะลงมือทำค่ะ สามารถเข้าไปชมเว็บไซต์ของครูออนได้ที่ www.onartbook.com และ Instagram @onartbook นะคะ EP ที่ 2 วันนี้ครูขอพูดถึงเรื่องของ เราชอบวาดรูปอะไรกันแน่ ถ้าให้ครูบอกให้ง่ายที่สุดเลยก็คือ เราต้องลองวาดหลายๆอย่างค่ะ ลงสีหลายๆแนว เราถึงจะรู้นะคะว่า เราชอบวาดรูปอะไรลงสีอะไรกันแน่ เพราะการที่เราเริ่มต้นทำทุกอย่างที่เราคิดว่าเราน่าจะสนใจก่อนเนี่ย ก็เป็นทางที่ดีกว่าที่เราจะมุ่งไปทางใดทางหนึ่งในช่วงแรกที่ค้นหาเลยนะคะ การลองหลายๆแบบเนี่ยก็เพื่อที่จะนำไปสู่การลงลึกว่าเราสนใจจริงๆหรือเปล่า ถ้าให้ครูเปรียบเทียบนะคะ ก็คงเหมือนกับการนอนบนแพลอยน้ำนะคะ สบายๆ ปล่อยให้แพนั้นไหลเอื่อยไปตามน้ำนะคะ ผ่อนคลายไปตามสายลมไม่เร่งรีบ มองทางซ้ายเห็นนก มองทางขวาเห็นภูเขา ณ เวลานั้นนะคะ เรายังไม่รู้แน่ชัดว่าเราจะปิ๊งเข้ากับอะไรแน่ๆ แต่คงไม่ใช่ไปจินตนาการถึงหนังในอนาคอนดาหรือว่างูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นการคิดให้ เราลอยบนแพเรื่อยเอื่อยไปตามสายลมแสงแดดและสายธารนะคะ และเมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งขณะที่นอนๆนั่งๆอยู่บนแพนะคะ เวลาเรามองขึ้นมาอีกทีเราก็อาจจะเจอเส้นทางหรือพบเห็นอะไรที่เราชอบ ที่เราปิ๊งในทันทีในทีแรกเลยอะค่ะ แล้วก็มันอาจจะเป็นสิ่งที่เหมาะกับเรา แต่การร่องเรือไปเรื่อยๆแล้วค่อยเลือกแบบนี้เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะกับบางเหตุการณ์นะคะ แน่นอนว่าในความหมายของครูเนี่ยก็หมายถึงเรื่องของการวาดรูปเป็นหลักนะคะ มาถึงจุดนี้นะคะ นักเรียนอาจจะคิดว่า แล้วเราต้องวาดไปเรื่อยๆหรอคะ คำตอบก็คือเราจะวาดไปเรื่อยๆแบบมีจุดหมายนะคะ จุดหมายของเราเนี่ยเพื่อที่จะดูว่าความรู้สึกใช่ของเราจะมาตอนไหน ไม่ได้วาดไปเรื่อยแบบว่า ไม่รู้จะวาดไปทำไม วาดไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีจุดหมายอะไร อย่างเช่นในคลาสของครูที่สร้างขึ้นมาที่ว่า ชื่อว่าคลาสบุฟเฟ่นะคะ นักเรียนหลายคนอยู่ในคลาสบุฟเฟ่นะคะ มีตั้งแต่ซีซั่น1ถึง3เลย แต่ละซีซั่นก็รูปที่วาดสีที่ใช้แตกต่างกันไป แต่ว่า โดยหลักการของคลาสบุฟเฟ่ของ On Art Book เนี่ยก็จะเป็นการรวมสีนะคะ มีทั้งสีไม้ สีน้ำ สีชอล์ก สีโปสเตอร์ แล้วก็มีสอนรูปวาดหลากหลายแบบ นักเรียนก็นอกจากเข้ามาเรียนแล้วจะได้ผลงานเนี่ยก็จะได้ค้นหาสไตล์ตัวเอง ค้นหาสิ่งที่เราชอบด้วย เหมือนกับเรานั่งอยู่บนแพลอยน้ำเหมือนกันเลยค่ะ เราลองทำไปเรื่อยๆ แต่เรามีจุดหมายว่าเราจะวาดรูปให้ได้ เราต้องการจะค้นหาว่าเราชอบสิ่งไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ วาดรูปหรือว่าเรื่องอื่นๆนะคะ ครูก็ เชื่อในหลักการนี้อยู่ว่าถ้าเราได้ทดลองทำด้วยตัวเองไปเรื่อยๆ เราก็จะค้นพบสิ่งที่ใช่สำหรับเรา สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง EP ที่ 2 ของครูออนมากๆเลยนะคะ หากท่านไหนชอบอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ครูออนด้วยนะ สามารถเข้าไปพูดคุยทักทายกันได้ที่ www.onartbook.com นะคะ รูปดีๆมีได้เพียงแค่เรากล้าที่จะลงมือทำ แล้วพบกันใหม่ค่ะ